วันนี้นะครับเราก็จะมาทำนะครับสลัดมะละกอนะครับเนี่ยคือน้ำสลัดนะครับ อันนี้มะละกอนะครับเนี่ย มีถั่วด้วยมีถั่วด้วย โอ้มะนาวพร้อม ถั่วฝักยาวก็มีนะครับเนี่ย นี่มีมะเขือเทศด้วย นี่เลย บรรยากาศมาเล่นน้ำนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย นี่เลย ยาวมากยาวมาก โอ้ด้านนี้ก็มีนะครับเนี่ย นี่เลยเมนูเพียบอาหาร ตำไทยตำปูปลาร้าตำถั่วตำซั่วตำป่าตำหมูยอตำเชอรี่ เมนูตำทั้งนั้นเลย
ลือเนี่ยอันเป็นใบ
วันนี้เราไม่ตำนะครับเนี่ย
นัดก็มาตู้มันตาบอยู่ร้านนี้ก็มาปลาเกลือ
เพราะว่าไม่มีครก <laughs>
ไอ้จึงสมดุลเนาะบ่
เอาอีกเอาหมดเลย แล้วก็เหลือไว้ตรงนี้แหละเผื่อ
ไอ้หมายถึงเปอร์เซ็นต์มะละกอไอ้ดาปูดบ่ไป
ไหนไม่เยอะหรอกพอดีเลย
เอ็นเห็นไหมเหนียงตัวเล็กมันยังกล้าลงไปเลย
อีกนิดหนึ่งก็พอละ อ๋อดูหน้าแม่ค้าหน่อย <laughs> แม่ค้าตั้งใจมากเลย โอ้เดี๋ยวจะโดดน้ำละจะโดดน้ำ โอ้เต็มสูตรเลยนะครับเนี่ย นี่มีถั่วด้วย ถั่วคั่ว
มีอะไรให้กินไหมจ๊ะ นู่นน้ำ
จะกินอะไร จะกินส้มตำ
ยังตอนนี้ยัง
เพลงมันเหรอ
เนี่ย
นี่นะครับเครื่องครบเครื่องครบ
จับเอาอะไรจับ
เครื่องครบจบทุกอย่าง
เพราะว่าหนูล้างมือแล้วเดี๋ยวจะดราม่าไม่งั้นมันไม่เข้าเครื่องไง
อันนี้ใครทำแตกน้ำจิ้ม
ทีนี้ยังเอาถุงยางเนื้อล้วงขยำขยำไว้ใส่ขยะ
เอาขยำเลยนะครับ
เผื่อจะหาใส่
อันนี้จะเป็นสลัดมะละกอครับเนี่ย
โอ้พอดีเลยอ่ะ
ยำสดๆนะครับ ยำสดๆ
ไว้ให้เราเคยจบไกลนะ โอเคลุงเจอัมนะเนี่ย
ฮะ โอ้ยังซ่อมรถอยู่รถพังคันหนึ่งเดี๋ยวตามมา
จ้ะ
ไอ้หน้า
โอ้โหนี่บีบอย่าลืม
เดี๋ยวซิมเบิ้ง
ชิมชิมชิมดูชิมดูชิมดู
อย่าทายให้ดาวเด้อให้เหงือแตก
ชิมดู โอ้น่ากินน่ากินหอมมากเลย
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยดิ ตำแบบไม่มีครกครับเนี่ย
ใส่ใบนี้ให้มันหมดเนาะหอมๆอ่ะ
ใส่ไป มีเส้นมีอะไรก็ใส่ไป
ใส่ไปใส่ไป
เยอะเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ signature แปลว่า ใส่ข้าวคั่วมาสดๆนะครับเนี่ย
ตัวหลักเลยตัวหลักเลย
อันจะกินซอยจุใช่ไหมครับเนี่ยซอยจุบอก
ไม่ใช่ค่ะจะกินหมูทอด
โอ้ หมูทอดครับเนี่ย
นี่เราใส่เดี๋ยวมันจะพองเกินเนาะ
ข้าวคั่วต้องใส่ตอนสดๆนะถ้าใส่ยังไม่นานจะพองครับนี่เลย หมูทอด หมูทอดกินกับข้าวเหนียวดำนะครับเนี่ย
กินฟรีสไตล์อย่างนี้เลยดีกว่า
นั่นแหละ
ฟิลิป
โยกเลย
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ด
ขึ้นมาปุ๊บโยกเลย
เบลมากินเบล
ต้องโรยถั่วนะครับเนี่ยถึงจะแซ่บส้มตำ
พอนี้ ฟิลิปเดี๋ยวหมดมาเอาใหม่ เบลมากินข้าวกับข้าวส้มตำลูกอ่ะใคร เอาน้ำจิ้มราดไหม นี่น้ำจิ้ม จับเด้อจับเด้อ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
นี่ส้มตำ
ตำก็แบ่งให้เขาหน่อย ซึ่งตอนนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศ หลังสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์จะไม่มีที่นั่งเลยนะครับไม่มีที่จองกันเลยนะครับ นี่ขนาดมาช่วงหลังสงกรานต์ก็หาที่นั่งที่จองยังไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนคนยังมาเล่นน้ำกันเยอะเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็คนทยอยกลับบ้านกันแล้วนะครับเหลืออีกสักหน่อยก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าจะค่ำแล้วนะครับคนก็ทยอยกลับนะครับพวกเราก็จะทยอยกลับเช่นเดียวกันนะครับทยอยกลับนะครับ หาจังหวะเวลามาเล่นกันได้นะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ
กีมาแล้ว
ซึ่งพวกเราก็หาโอกาสหลังสงกรานต์นะครับก็ยังมีคนมาเล่นนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากครับตอนนี้คนก็มาเล่นเรื่อยๆเข้าๆออกๆนะครับช่วงนี้ โล่งๆหน่อยนะครับ
เอาละค่ะบรรจุคนได้กี่คน
หาที่จับดีๆหาที่จับ
บาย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 
นี่นะครับหลังเมษาก็ยังร้อนอยู่นะครับท่านผู้ชมซุ้มแพข้างๆก็เต็มหมดนะครับตอนนี้ก็ยังเต็มนะครับ เราก็ได้ซุ้มมาเล่นกันนะครับช่วงตอนนี้บ่าย 2บ่าย 3แล้วนะครับเนี่ยข้างๆนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับตั้งแต่นี่ยาวจนสุดนู่นนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วมาแล้ว
อากาศร้อนๆนะครับมาเล่นน้ำเย็นๆนะครับใสๆนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
เอาละเอาละ เดี๋ยวรอดูสภาพขาไปกับขากลับ โอ้โอ้ ไม่โอ้โอ้ โอ้ ยามเย็นกำลังบรรยากาศกำลังได้เลย โอ้ เอาละเอาละโอ้ อู้หนออู้หนอ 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 มาสอง เอ้ โอ้โหสภาพ
สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับ มาแบบครอบครัวนะครับ มาช่วงนี้นะครับ คนไม่ชุลมุนวุ่นวายนะครับ ก็จะได้บรรยากาศที่สงบหน่อยนะครับ ไม่ วุ่นวายนะครับ ถ้ามาช่วงนี้นะครับ สบายๆนะครับ